งาน MITCON นะคะก็จะเป็นการอัปเดตเทรนด์ต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมแล้วก็รับมือกับโลกอนาคตได้ด้วย speaker แต่ละท่านเนี่ยดังๆ ทั้งนั้น ส่วนบูธวันนี้นะคะเมื่อกี้เจนลองเดินเล่นๆละก็มีทั้งเอเจนซี่เนาะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ โปรแกรม tools ต่างๆ ที่ให้นักการตลาดอย่างเราๆอะค่ะเอาไปใช้แล้วก็สะดวกสบายขึ้นด้วย คิดว่าคนที่มางานเนี้ยน่าจะได้ tools เอาไปใช้ให้มันเกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีประโยชน์มากๆค่ะ ไปดูกัน สวัสดีค่ะ ตัวเนี้ยเจนเคยอ่านมาว่ามัน track ได้ใช่ไหมคะ ว่าคน add ไลน์มาจากไหน
ใช่คือจริงๆฝั่งเรามีแบบเอ่อ Sales Tech กับ MarTech นะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเป็น MarTech ก็คือเอ่อตามที่เอ่อเข้าใจแบบนี้คือสมมติว่าเราอยากดูเพิ่มเพื่อนใน
ค่ะ
ไลน์ โอ เอ ใช่ไหมครับเราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือให้ลูกให้ลูกค้ารู้ว่าเอ๊ะคนนี้มาจากสาขา
อ่า
A สาขา
อ่า
B หรือว่า Facebook ไอ จี แบบ
อ่า คือมันจะเป็น tag ที่ไปติดอยู่หลังไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อัตโนมัติใช่ครับเรามี
แปลว่าสมมติถ้าเรายิง ad
อินเอ่ออินเด็ก
ยิงยิงผ่าน Google หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ดูได้แล้วก็เข้ามาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เรามีแม็กอัตโนมัติด้วยซึ่งเราตั้งของง่าย
มันรู้ได้ อ๋อ มันอยู่ที่ลิงก์ที่เราไปแปะด้วยไหมคะสำทุกทุกวันนี้เราไปแปะบนเว็บไซต์แล้วก็เอาลิงก์ไลน์ไปแปะใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับเป็น
แต่ไลน์เนี้ยต้องเป็นลิงก์ที่ถูก gen จาก
หลังบ้านเราใช่ซึ่งซึ่งเราอะก็เรามา
ซอฟต์แวร์คุณ อ่า
train ไลน์ โอ เอ Manager แบบนี้
โอเค แสดงว่าแต่ละลิงก์ก็จะ unique
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ระยะระยะลิงก์ก็มีแท็ก
อ๋ อคือเราเอาไปยิงที่ไหนไลน์นี้ลิงก์นี้ก็จะ unique นั่นคือเหตุผลที่ทำให้หลังบ้านคุณน่ะจับ
ใช่ใช่
tag เอามา track ได้ว่าคน add มาจากไหน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้คืออันนี้คือฟีเจอร์
ดีมาก
basic นะครับแล้วก็มีฟีเจอร์แบบแบบยากนิดหน่อยเช่นเช่นกับเออเช่นกับ
ๆอ่า โอเค
ซี อาร์ เอ็มซี
อืมโอเค
ดี พี แต่ว่าแบบแล้วก็มี Channel มี Channel นะครับเราดูว่าเอ๊ะเอ่อฝั่งเซลล์แล้วก็ฝั่ง marketing ข้อมูลจะรวมด้วยกันใช
อืมอืมอืม ค่ะอ๋อ่ที่จริงเนี่ย ตัวเนี้ยดีมากๆค่ะ เพราะว่านักการตลาดอย่างเราๆอะเวลายิง ad ทุกวันเนี้ยหรือว่าทำทำโฆษณาออกไปอะค่ะเราไม่รู้เลยว่าลูกค้า add มาจากช่องทางไหน อันเนี้ยจะจบ pain point ที่ทุกคนเจอกันอยู่ได้เจนจะเข้าไปแล้วว่ามาจาก
ใช่
MarTech
มาสมาร์ทใช่ครับใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับครั บ
ดีมาก เดี๋ยวติดต่อไป เอาไปใช้เองด้วย คือเก็บ Data เหรอคะ
เก็บ Data ค่ะอ่า
หรือ Analysis
Data First ทำสองสองส่วนค่ะ Data Consult แล้วก็ MarTech Tool ค่ะ ในส่วนของ MarTech Tool ก็จะมี
อ๋อ
First Q ที่ทำในส่วนของ Research ค่ะข้อมูลต่างๆ
อืมอืมอืม อ๋อ โอเค
Nested อันนี้เป็น อี อาร์ พี ค่ะ
ค่ะ
ของ เอช อาร์แล้วก็
อ๋ออี อาร์ พีของ เอช อาร์
Holistica เป็น ไลน์ ซี ดี พี ค่ะ
อืมอืม
อันนี้น่าจะสำหรับแบบว่าอ่า เอส เอ็ม อีมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้
อ๋อ
ไลน์ ซี ดี พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรแกรมมันจะค่อนข้างใช้งานง่ายกว่าค่ะ
โอเค ซึ่งก็เห็นได้ว่าลูกค้าเราเป็นใครมาจากไหน
ใช่ค่ะ track ได้ track ข้อมูลอ่า ยู ไอ ดี ของลูกค้าได้ค่ะ
อ๋อ แล้วเอาไปทำ Marketing ต่อได้ไหมคะ
เอาไปทำ Marketing ต่อได้ค่ะ ข้างในก็สามารถทำเป็น Auto Response ทำ track จาก Segment ได้
อ๋อ จาก Segment Data ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
น่าสนใจ ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ Social Listening Tool คือเป็น tool ที่เอาไว้แบบว่า calling data อย่างอันเนี้ย อย่างตัวเนี้ย น่าจะเป็น Search Volume ก็คือเราสามารถดูได้ว่าแต่ละ keyword อ่ะ มีคน mention แบรนด์เราอ่ะเท่าไหร่ แต่จริงน่าสนใจมากนะว่า เพราะว่าแบรนด์อ่ะ สามารถเอาไปเหมือนดูคู่แข่งก็ได้โทษสวัสดีค่ะโทษ Data พวกนี้มันดึงมาจากไหนคะ
อันเนี้ยมันจะดึงมาจากทั้งสื่อที่เป็นตัว mainstream แล้วก็สื่อที่เป็นโซเชียลมีเดีย
อ่า โอเค
mainstream ก็คือจะมาจากหนังสือพิมพ์ magazine ออนไลน์โซเชียลมีเดียก็จะมาจากเฟซ
อ๋อ แปลว่ามันนับแค่ keyword ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ก็คือเอ พี ไทยไปโชว์อยู่ที่ไหนบ้าง
ใช่ถูกต้องค่ะ
ถูกพูดถึงเท่าไหร่
ใช่
พี อาร์ value คืออะไรอะคะ
พี อาร์ value เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นค่าประมาณการการประชาสัมพันธ์นะคะ คือเราจะเอามาจากการเออสมมุติว่าขออนุญาตเปิดเข้าไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เนี้ยค่ะ คือเราอยากคือสมมติว่าเราเห็นว่า เอ พี เนี่ยไปถูกลงในสื่อของ print media online media เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัว
อ่า
print media เนี่ยเราจะเอา circulation มาคำนวณเป็นค่า
อ๋อ
พี อาร์ value คือจะเอาเป็นคูณสามเป็นค่าประมาณการการ
อ๋อ แล้วฝั่งคุณทำ print media ด้วยไหม ไม่ได้ทำใช่ไหม
ทำด้วยค่ะ
อ๋อ that's why คุณถึงใส่ value เข้ามาใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่า
เรามีพรินต์มีออนไลน์มีโซเชียลแล้วก็มี
โอเค โอเค
broadcast ด้วย
อ๋อ แต่ broadcast มาจากไหนอะคะ
broadcast จะมาจากเอ่อวิทยุแล้วก็ทีวีค่ะ
แล้วจะจับได้ยังไงคะวิทยุ
เราใช้ TECHNOLOGY voice to text ก็คือหมายถึงว่าถอด voice มาเป็น text
แล้ว voice นั้นมันมาจากไหน จากมือถือเราเหรอคะ
อ่า เอาไหมค่ะ ก็จะมาจาก channel ต่างๆ พวกเรดิโอ พวกทีวีอย่างเงี้ยค่ะ เราถอดเสียงมาแล้วก็ดึง text ออกมา
อ๋อ คือคุณเก็บ Data ย้อนหลัง อย่างเงี้ยเหรอคะ
เราเหมือนมี Data ฐาน Data ของเราอยู่อะค่ะ แล้วพอสมมติว่าลูกค้าเราสมมติว่าชื่อแบรนด์แบรนด์
อ๋อ อ่า
A
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราป้อน keyword เข้าไป เขาก็จะดึงเฉพาะ voice ที่แบบ
อื
match กับ keyword แบรนด์
ม
A ออกมาให้ลูกค้าเรา
น่าสนใจมาก แล้วพวกเนี้ยมันเอาไปทำการตลาดอะไรได้ต่อคะ
เออถ้าเป็นตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะฝ่าย พี อาร์ จะใช้ดูว่าแบบแบรนด์ของเราเนี่ยนะคะ ถูกพูดถึง
ถูกพูดถึงที่ไหน
ใช่ แล้วก็ค่า พี อาร์ value เนี่ยคล้ายๆกับเป็น เค พี ไอ ของเขาด้วยอะค่ะ ว่าค่าประมาณการการประชาสัมพันธ์เนี่ยประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วคู่แข่งเขาล่ะถูกพูดถึงที่ไหนบ้าง
อ่า
ใช่แล้วสื่อที่ถูกพูดถึงเนี่ยเป็นสื่อแบบไหนเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่า
อ๋อก็จะรู้ได้ว่าแบบ
สื่อเพจอะไรบ้างใช่
อย่างอินฟลูเอนเซอร์ท่านไหน หรือว่าเว็บ publisher ที่ไหนเนี่ย
ใช่
เอาเราไปพูดถึง
ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้ by mention แปลว่าสมมุตินะคะ ถ้าแจนถ้า
article
เอ พี ไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำกับ Think of Living เยอะ ตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นมาด้วยสิคะ
ใช่ อันนี้ก็จะบอกว่า เอ พี ไทยถูกพูดถึงในเอ่อเว็บเนี้ยแปดชิ้นในเดือนที่ผ่านมา
อ๋อ แปลว่าที่จริงแล้วอ่ะ ก็เอาไปดูคู่แข่งด้วยแหละ
ใช่ถูกต้องค่ะ มอนิเตอร์ทั้งตัวเองแล้วก็คู่แข่งได้ด้วย
อืม อ๋อ
ดู performance แบบเพจที่เราปล่อยออกไปในเดือนนั้นๆ แล้วก็คู่แข่งเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอ๋อรู้ได้เลยว่าเขาพูดถึงว่าอะไร
ใช่ถูกต้องค่ะ
ดีมากๆนะ ที่จริงแล้วนักการตลาดหรือว่าคนที่ทำการตลาดอยู่แล้วอะค่ะ ใช้ tools พวกเนี้ยเพื่อดูคู่แข่ง จะแนะนำแบบนี้ tools พวกเนี้ยเอาไว้ดูคู่แข่งได้ว่าเขาทำอะไรอยู่ แล้วเราอะชื่อของเราไปอยู่ที่ไหนได้บ้าง เอามา compare กันดูก็ได้ นี่นี่นี่
ทดลองใช้คอดีได้นะคะ
ใช่ซอฟต์แวร์นี้น่าสนใจมากก็คือเป็นระบบที่เหมือนคล้ายๆกับดูดวงไหมคะ
เอ่อมูเทคค่ะ
อารมณ์ อ่า คล้ายๆกับ MUTEK ซึ่งน่าสนใจมากคือใส่เบอร์เราไป แล้วจะบอกว่าเราอ่ะมีบุคลิกยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเออมันเหมือนดูดวงอ่ะ แต่ใส่เบอร์ไปแล้วเขาก็จะบอกเราหมดเลย ขอลองได้ไหมคะ
ได้
ดูว่าตรงไหม
ใช่คือจะบอกว่าผล
สมมติถ้ามีเซลล์จะโทรหาพี่ พี่เป็นคนที่ตั้งใจจริง ชอบความท้าทาย เออ มีความยืดหยุ่นไม่เคร่งจนเกินไป เออ เฮ้ย แอบตรงไหม อ๋อเป็นนักลงมือทำ มั่นใจ อ๋อสงวนท่าทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ ดีจังเลยอ่ะการเป็นแกนนำหืม
เปิด จากร้านเนี้ย มี จี ไอเอ มี
อยากรู้ว่ามันมาจากเบอร์อะไรเนาะ
อันนี้เราก็คำนวณจากแบบ แล้วก็สแกน
อ๋อเหรอคะ
เออวางไว้
มัน accurate ไหมอ่ะ ในมุมมองสายมูมัน
มันดูไม่น่าเชื่อถือใช่ไหม
ความ เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะเราอิงมาจากพวกเบอร์มงคลที่คนเปลี่ยนกันเนี่ยแหละ
อ่ะใช่
ก็คือตัวเลขมีความหมาย แต่เราแปลผลมาในด้านจิตวิทยา
ค่ะ
ด้านการขายเท่านั้น
อ่า
ความรักเบอร์ดีเบอร์เสียเราไม่ได้พูด ใช่
อืม
ค่ะ
ดีมาก เพราะว่าดูตรงนี้เขาทำสรุปด้วยนะเขาบอกว่า สมมติถ้าต้องติดต่อเจ้าของเบอร์เนี้ย ติดต่อบี้อ่ะต้องทำยังไง ใช้ความรู้สึกร่วมในการตัดสินใจ เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงสุดด้วย แต่ใช้เวลาการตัดสินใจน้อยที่สุด เออ ดีเนาะ ถ้าสมมติถ้าเป็นเซลล์อ่ะ ก็คือต้องรีบละ รีบโทรคุยแล้วก็คนเนี้ย อาจจะตัดสินใจค่อนข้างเร็ว ใช่ไหมตัดสินใจน้อยอ่ะ เออ นี่ไง มีบอก do and don't ด้วยนะ ข้อควรทำเน้นเออ ดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไว้แบบมาอีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หุยอึ้งอ่ะ เมื่อกี้มันดีมากเลยอ่ะ มันทำให้พี่เห็นเลยว่า เอ้ย แอบตรงกับเรามากเลยอ่ะ
เราในวันนี้ค่ะ
ตัวนี้
สวัสดีครับ
ภาษาไทยรองรับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใครที่สนใจสนใจก็สามารถเดินมาได้เรื่อยๆเลยนะคะวัน
ใช่ครับโมเดลเราเป็นสำหรับภาษาไทยโดยเฉพาะ
อ๋อดีมาก
นี้ค่ะเราอยู่กันยาวๆทั้งวันหรือใครที่บอกว่ามา
เป็นอีกบูธหนึ่งคือคือใช้เอไอคือง่ายๆ คือถ้าเป็นเซลล์อะค่ะ
หาอยากได้สินค้า
ใช้พูดเอา แล้วมันจะออกมาเป็นเทคอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะมีใช่ไหมมีเช่นกันค่ะเราก็มีในส่วนของแก้วฝากกาแฟนะคะที่วันนี้นำมาจัด
เอ่อจริงๆ เรามีบริการให้ทาง เอพี ไอครับก็คือการถอดเสียง
อ๋
แสดง
เพื่อแปลงแปลแปลง
อ
ดูด้วยเรียกได้ว่า
จากเสียงเป็น text โดยเฉพาะ
สอง
ทีนี้
อ๋อ
อันนี้เป็น Product เราครับเป็นแพลตฟอร์ม
พรีเมียมนะคะที่ถูกอกถูกใจแล้วนะคะยังเป็นสินค้าพรีเมียม
ซึ่งทำสำหรับ call center โดยเฉพาะ
อ่าฮะ
ก็คือสิ่งที่เราทำคือเราอะเชื่อมต่อเสียงเข้ามาบนแพลตฟอร์มครับ
อีกด้วยที่เอเชียของเราสามารถทำให้ท่านได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ทำการ analyze
วันนี้นะคะมา
โอเค
หลังจากที่ call จบลง อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ยู ไอ ครับว่าเราจะแยกให้เลยว่า
แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆก็เดินมารับในสิทธิ์ของ
ลูกค้าพูดอะไรบ้าง agent พูดอะไรบ้างสัดส่วนคืออะไรอะไรเงี้ยครับมี insight ให้
อ๋อ
เยอะ
มี sentiment ให้จับเรื่องของแบบ politeness ได้อะไรเงี้ย
จริงที่ทางที่ไวเอเชียของเรา
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ทีนี้
ก็ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นใน
polite politeness อยู่ที่อะไรอะคะครับค่ะ อะไรพวกนี้เหรอคะ
เออใช่ครับณตอนนี้เราจับเป็นครับค่ะแล้วก็คำหยาบ
ส่วนของ เพจต่างๆค่ะมีการออกแบบ mock-up ฟรีกรอบผลิตสินค้าพรีเมียมจริงนะคะ
อ๋อ ก็คือถ้ามีการใส่คำหยาบก็จะถูกลด politeness ลง
หรือว่าจะเป็นกิจกรรมสนุกๆค่ะที่ทาง
ใช่ครับเราจะทำเป็นเหมือนระบบ scoring ให้อะไรเงี้ยครับ
เอเชียก็มีของ
อ๋อ
ซึ่งเราถอดความมาให้เป็น transcription อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบทสนทนาทั้งหมดที่คุยกัน
รอบนี้นะคะก็
ระหว่าง agent กับ
อืม
ต้องขอฝากกันไว้
ลูกค้า
แล้วมันมีการสรุปให้ไหมคะด้วยเอ
ด้วยในส่วนของโปรโมชั่นดีๆแล้วก็กิจกรรมที่ทางที่ไวเอเชียของเรานำมามอบ
ไอเช่น conversation นี้มัน lead ไปทางไหนโอกาสการปิดมีได้ไหมอะไรแบบเนี้ย มันบอกได้ถึงแบบนั้นไหม
เออจริง ๆ เป็นเรื่องที่ทำได้ครับ แต่ว่าจะอยู่ที่ use case ไป
ก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
อ๋อ ก็เป็นโปรแกรม เอ ไอ Speech into text แปลว่าทุกวันนี้คือถ้าเซลล์โทรไปอ่ะ มันต้อง คือถ้าเราเป็น manager ใช่ไหม เราก็ต้องคอยไปนั่งแบบว่าฟังเสียงว่าเขาคุยอะไรบ้างเนาะ แต่อันเนี้ยคือเขาแบบใช้ เอ ไอ ในการอ่านจาก text จากจากเสียงอะค่ะ ออกมาเป็น text แล้วก็สามารถ analyze ได้ด้วยว่า agent คนนี้ใช้เวลาคุยกับลูกค้าเป็นยังไงบ้าง การ politeness ก็คือมีสัมมาคารวะไหมอ่ะ มีแบบค้าครับไหมเป็นยังไง คือดีมาก เออ เออ น่าจะพัฒนาต่อไปได้อีก เพราะว่าเขาใช้ ChatGPT เป็น base เอ ไอ ข้างหลังของเขา ฉะนั้นสิ่งที่เราทำกับ ChatGPT ได้ก็ไปทำกับเขาได้ เราสามารถใส่คำสั่งได้ว่า แล้วเซลล์คนนี้ agent คนนี้ทำงานดีแล้วหรือยัง ประมาณนั้นนะ เออ ดีมาก ช่วงนี้ไลฟ์กำลังมาแรง มันไม่มาแรงมันมาแรงปีสองปีแล้ว ใครยังไม่รู้ว่าต้องใช้ระบบอะไรบ้าง นี่บริษัท เอส ที เอ็ม Digital เอส ที เอ็ม Limited Partnership ดูเขาทำระบบไลฟ์ มันขึ้นคอมเมนต์อะไรแบบนี้ได้ด้วยไหมคะ
ครับผมจบอยู่ที่กล้องตัวเดียวเลย
อ่า จบที่กล้องตัวเดียวเลยอ๋อ
ใช่ครับกล้องนี้ก็คือระบบ Android ครับ
อ๋อ
สามารถแบบใช้ในช่องทาง TikTok Facebook
ว้าว
เลยครับ
แสดงว่าที่เขาไลฟ์กันแล้วคอมเมนต์ขึ้นก็คือเขาก็จะอ่านกันแบบนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะจอพวกนี้มันเล็ก ผมก็เลยเอามาจ่อต่อจอใหญ่แทน
อ่า อ๋อแต่เวลาคนไลฟ์อะเขามองอันนี้แหละ
ใช่ใช่แต่เวลาคอมเมนต์เขาก็จะอ่านอย่างนี้
อ๋อ อืม ดีจังเลย
ครบจบครบจบในตัวเดียว
ครบจบเลยใช่ไหมแล้วอันนี้มันแบบมันเลื่อนอะไรได้ไหมคะ
ใช่ อ่า
ทำไมปากมันแดงมันฟิลเตอร์เหรอคะ
ใช่ครับเป็นฟิลเตอร์
อ๋อ
บางทีก็มีกด
พี่งงเลยว่าทำไมปากพี่มันแดงขนาดนี้วะ
คือ ก็มีขนตาด้วย ตัวเนี้ยสามารถใส่ฟิลเตอร์ใส่อะไรได้หมดเลย
อ๋อเหรอ เฮ้ยเธอฉันมีขนตา อ๋อมันใส่อารมณ์เหมือนเอาฟิลเตอร์ TikTok มา apply อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ และสามารถแบบบีบคางบีบหน้าทำตาโตได้หมดเลย
โอ้ไม่มีเหนียง เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ
อ่าอ๋อโอเคซึ่ง
โอ้ บูธนี้คนเยอะเลยนะคะ ANGA ก็อันนี้เป็นบูธ ANGA ใช่ไหมคะ
ใช่ครับดูแลได้ครับ
ทำ SEO เหรอคะ
ใช่ครับทำ SEO ครับ
อ๋อ แล้วมีบริบริการอะไรบ้างอะคะ
ก็บริการนะครับมีสองบริการครับทำ SEO นะครับ อยากรู้ว่าเราเก่งไม่เก่ง search เลยครับ
วันนี้เขาท้า ต้องบอกว่า ANGA เขาท้านะคะ เดินมาที่บูธจะเห็นคำว่าเอเจนซี่แล้วทำ SEO ใหญ่ ๆ เลย เขาบอกว่าให้ search เขา วันนี้อันดับหนึ่ง แต่พรุ่งนี้อันดับอะไรไม่รู้นะ
ใช่ครับ แล้วก็มีนอกจาก SEO แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีบริการในส่วนของ Paid Media นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง Facebook Ad Google Ad นะครับหรือว่า TikTok Ad เรามีหมดเลยครับผมก็ตอนนี้เราก็เริ่มในส่วนของขยายเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้แบบ ทำอะไรได้มั่งนะคะ
เอ่อต้องถามว่า
ทำไมมองแรงจังเลยอะคะ
สนใจบริการแบบไหนอยู่คะ
SEO ค่ะ เห็นเขาบอกว่าแบบ search อันนี้แล้วขึ้นอันดับหนึ่งจริงหรือเปล่าคะ
ลอง search ได้เลยค่ะ
เฮ้ย อันดับหนึ่งว่ะ เขากล้าเคลมว่ะ
ใช่หรือว่ากรณีที่มีการทำหลังเคส
อ่ะ แล้วคุณทำอะไรได้บ้างอยากขึ้นอันดับหนึ่งอย่างนี้บ้างต้องทำยังไงบ้าง
ต้องถามว่าที่เราอยากจะโฟกัสอะค่ะนอกจากอันดับหนึ่งแล้วเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างตอนนี้
จริงๆมีอันนึงอาจจะพอใช้ได้ครับเป็นของสิริวัฒน์ได้
โรงแรม
อ่าทำธุรกิจโรงแรมมีจังหวัดเป็นพิเศษไหมคะอยู่ในโซนจังหวัดไหน
กรุงเทพค่ะ
ทำในกรุงเทพเลย
ค่อนข้าง challenge ใช่ไหมทำได้ยากไหม
ถามว่าทำได้ยากไหมต้องดูว่าเราแข่งใน tier ไหนบ้าง แล้วก็ดูว่าเรามี objective ในการทำอะค่ะ ในโซน keyword คำไหน อย่างเช่นถ้าเราเป็นโรงแรมที่เน้นในเรื่องเกี่ยวกับอ่าอยู่ในโซนที่เป็นโซนท่องเที่ยว
อ่า
อยู่ติดถนนข้าวสารอารีเลยค่ะ
อ่า
เราเน้นโซนได้เลยเป็นโรงแรม
อ๋อสมมติเช่นแบบว่า Hostel in ข้าวสาร
ใช่ Hotel in ข้าวสาร
อ๋อคุณก็จะไปหามาว่า keyword เนี้ยมันโอกาสติดมันยากมากน้อยแค่ไหนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะประเมิน resource ให้เลยว่า ในการที่จะทำให้คุณติดหน้าแรกหรือว่าอันดับบนๆใน keyword คำนี้ค่ะ เราต้องใช้ resource อะไรบ้าง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
การตอนนี้เรามี service ใหม่นะครับ ANGA Mastery นะครับ
เออ ขายของ
ใครนะครับที่มองว่าไม่อยากจ้างเอเจนซี่ทำนะครับ อันนี้เราเปิดคอร์สสอนโดยเอเจนซี่เลยนะครับ เป็นการแชร์โนว์ฮาวหรือ insight โดยตรงจากเอเจนซี่ไม่เคยมีที่ไหนเคยแชร์มาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ insight การทำ SEO insight ของการทำ Google Analytics สี่ การติด
เออ
tracking ผ่าน จี ดี เอ็ม ทำยังไงนะครับ
เออ
ติดตามได้เลยนะครับที่ ANGA Mastery add ไลน์มาก่อนได้ครับ
สอนโดยคนเอเจนซี่จริง ๆ
สอนโดยคุณแจน
วันนี้ที่จริงแจนไม่ขออะไรมาก ANGA ขออย่างเดียว เดินมาที่บูธเรานะคะ เจอคำว่าเอเจนซี่รับทำ SEO เราท้าให้ลอง search แล้วเจอเราวันนี้ที่หนึ่งแน่นอน ขอการันตีเลยว่ากับงานของเรา SEO คุณ top rank แน่นอนพรุ่งนี้อาจจะสองแต่ขอการันตีเลยว่าเรา top rank แน่นอนฉะนั้นเราไม่ได้มาเล่นๆของวันนี้เรามาจริงจังมากๆแล้วแน่นอนไม่ได้มาของแรงเรามาของเอาจริงเขาเอาเลยแน่นอนค่ะ
วันนี้นะคะการตลาดกี่โมงก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านอาจจะได้ tools ที่เอาไปใช้ได้จริงๆกับการตลาดออนไลน์เนาะแล้วก็มีหลาย tool ที่น่าสนใจมาก วันนี้การตลาดกี่โมงก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ